When you walk through a storm, hold your head up high.
สวัสดีครับก็มีคำถามของ พี่กฤษดาพูดถึงว่า ข้างหลังเสื้อของนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตอนนี้มันมีความหมายอะไรนะครับ ข้างหลังเสื้อของนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย ตอนนี้เขามีรณรงค์กัน จะเขียนว่า Black Lives Matter ก็ แปลกันก็คือชีวิตของคนดำก็สำคัญนะ เรื่องนี้ก็เป็นการสืบ เนื่องมาจากคดีของจอร์จฟลอยด์เมื่อ เมื่อสักสองสามสัปดาห์ก่อนที่เสียชีวิตไปจอร์จฟลอยด์เนี่ย ถูกตำรวจผิวขาว น่าจะเป็นที่รัฐมินนิโซตา กด แล้วก็ใช้ เข่า กดไปที่คอเขาซึ่งเขาก็ร้องตะโกนว่า I can't breathe I can't breathe มันว่ากูหายใจไม่ออกผมหายใจไม่ออก เอ่อตำรวจเองผิวขาวเองก็ไม่ได้สนใจนะครับว่า จอร์จฟลอยด์จะเป็นยังไงกดคอลักษณะนั้นไปแปดนาทีกว่าๆก็มีคนจับกล้องวิดีโอแล้วก็คนก็เดินผ่านไปมา ก็ยังบอกว่าเฮ้ย พอเถอะเขา เอ่อหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยตำรวจก็ไม่ได้สนใจ ซึ่ง ท้ายที่สุด จอร์จฟลอยด์ตาย พอจอร์จฟลอยด์ตายไปด้วยกรณีนี้มันก็ปลุกกระแส เรื่องของการเหยียดสีผิวขึ้นมาอีก ซึ่ง ใน ฟุตบอลของอังกฤษเองเนี่ยนะครับ สมาคมฟุตบอลของอังกฤษเองก็ ยินยอมแล้วก็ต่อต้านการรณรงค์เรื่องการเหยียดสีผิวอยู่แล้ว ก็ให้ข้างหลังของ เอ่อเสื้อนักเตะเนี่ยไม่ต้องมีชื่อ แต่ให้ ติดคำว่า Black Lives Matter แล้วก็มีหมายเลขของนักเตะกันเหมือนกันหมดทุกทีมที่เตะกันอยู่ตอนนี้คุณจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยมีชื่อเดียวกัน Black Lives Matter ชีวิตของคนดำก็สำคัญนะซึ่ง เอ่อ เข้าใจได้อยู่ ใน ในในอังกฤษเองก็มี พวกคนดูบาง บางคนนะนะฮะ ที่ยังแสดงออกถึงการเหยียดสีผิว นัดที่ผมไปดู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็จะมีกลุ่มคนไม่กี่คนน่ะ ต่อต้านแล้วก็จะอยู่ตรงมุมธงที่เตะ คอนเนอร์เฟร็ด ซึ่งเป็นคนบราซิลผิวดำมาพอเดินเข้ามาจะเตะเท่านั้นแหละขวดน้ำไฟชงไฟแช็กเหรียญโยนลงมา เฟร็ดก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาสงบจิตสงบใจแล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปแต่ว่า สื่อนักเตะด้วยกันแม้แต่โค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็ต่อว่าแล้วก็ แน่นอนสมาพันธ์ฟุตบอลของอังกฤษเนี่ยพรีเมียร์เนี่ยก็ไม่ยอม แล้วก็กล้องมาดูแล้วคนคนนั้นก็ต้องถูกทำโทษ คนที่ทำเรื่องนั้นห้ามเข้าสนามตลอดชีวิตแล้วก็ถูกทำโทษด้วย นะครับกล้องก็แพนไปซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่เกิดที่สนามเดียวเกิดหลายสนามและหลายประเทศซึ่งเขาก็พยายามรณรงค์กันพอจังหวะเรื่องนี้มาอีก ก็ เป็นเรื่องที่อเมริกา เกิดไม่ใช่ครั้งแรกนะเกิดมาหลายครั้งละ นะครับคดีของเอ่อคนผิวดำถูกทำร้ายเนี่ยครับ งั้น Black Lives Matter เนี่ยมันไม่ใช่เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาใหม่ มันเป็นชื่อที่ตั้งกันมานานแล้วจนเชื่อไหมครับว่าเป็นเป็นชื่อขององค์กรเลยนะและที่เป็นสัญลักษณ์เพื่อเสรีภาพของคนผิวสีในในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตั้งขึ้นมาไม่ใช่คดีของจอร์จฟลอยด์เป็นคดีแรกผมจำได้ผมไปอเมริกา ประมาณสักปีหนึ่งเก้าเก้าสาม ตอนนั้นผมไปไปไปฮันนีมูน ผมไปที่ทางฝั่งแคลิฟอร์เนีย ตอนไปไม่ได้ไม่กี่วันเนี่ยก็เกิดคดีของรอดนีย์คิง ก็เหมือนกันคนผิวดำ นะครับถูกตำรวจผิวขาวทำร้ายสมัยนั้นมันก็จะมีกล้องวิดีโอแล้วก็มีชาวบ้าน บันทึกกล้องวิดีโอแล้วก็เอามาเผยแพร่ ทำให้คนผิวดำเนี่ยโกรธแค้นมากผมจำได้เลย มีการเผา ทำลายสิ่งของกันหลายๆจุดเลยนะรถที่ผมแล่นจาก ในตัว แอล เอ จะขึ้นไป หาเพื่อนที่ซานฟรานซิสโกรถติดมาก ที่ทางด่วนแล้วก็มีควันขึ้นเป็นหย่อมๆตามทางเลย นะครับแล้วก็ขนาดอยู่ได้หลายวันแล้วกลับมาที่ฝั่ง แอล เอ อีกครั้งหนึ่งก็ ไม่หยุด นานกว่าหนึ่งอาทิตย์ด้วยจำได้แล้วก็ผมเองก็ต้องถูกล็อก ไว้อยู่ในโรงแรมซึ่งซึ่งทางโรงแรม ไม่ไม่แนะนำให้ออกจาก จากจากตัวตัวโรงแรมเองแต่ตอนนี้ เราก็เช็ค flight แล้วก็ทางโรงแรมก็เช็ค flight แล้วก็ ปลอดภัยก็คือใช้รถของโรงแรมไปแล้วก็ ส่งที่สนามบินทอมแบรดลีย์แอร์พอร์ตจำได้ที่ลอสแองเจลิส แอล เอ เนี่ย นะครับตอนนั้นก็จำได้ว่าน่ากลัวเหมือนกันนะรถตำรวจก็วิ่งไปวิ่งมาเราก็ได้มองจาก จากทางหน้าต่างทางระเบียงแล้วก็มองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ งั้น พอจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ Black Lives Matter เนี่ยชีวิตคนดำมีความสำคัญ ชีวิตของคนผิวสี ชีวิตของคนที่ ถูก จับตัวมาสองร้อยกว่าปีแล้ว จับคนแอฟริกันผิวดำมาเป็นทาส แรงงาน มาขายเหมือนกษัตริย์ แล้วความเป็นอยู่ก็ลำบากยากเข็ญถูกทรมานถูกอะไรต่างๆเรื่องแบบนี้ มันไม่ควรจะเกิดแล้วในยุคสมัยแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังเกิดอยู่ ดังนั้น คนผิวดำเขาไม่ชอบหรอกครับที่ที่ถูกกระทำแบบนี้เวลาเกิดเรื่องแบบนี้ทีไรเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ทุกทีเพราะว่า พื้นฐานชีวิตของพวกเขาเนี่ยถูก ทรมานแบบนี้ถูกทำร้ายแบบนี้ ไม่ต้องเอาอื่นไกลครับย้อนหลังไปในอเมริกาสักประมาณ น่าจะห้าสิบปีหกสิบปีนี่เองไม่นานนี่แหละ คนผิวดำยังไม่มีสิทธิ์เหมือนกับคนผิวขาวเลยขึ้นรถก็ต้องแยกกัน ไปอยู่ข้างหลังห้ามมาข้างหน้า ห้ามอะไรสารพัดอย่างสำหรับคนผิว ขาวคนผิวดำจำได้สมัยของจอห์นเอฟเคนเนดีเองคนผิวดำเนี่ย ที่เรียนมหาลัยในมหาลัยยังเป็นข้อรังเกียจรู้สึกจะเรียนไม่ได้ด้วยซ้ำ นะครับงั้น มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ กับความคิดของมนุษย์บางคนและพยายาม ในอดีตมันก็เคยมีมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าคูคลักขึ้น เค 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 เนี่ย ความเกลียดชังแบบสุดขั้ว พวกนี้มันมันมีมานานแล้วนะ มันมีมานานตั้งแต่ใน ปีหนึ่งแปดกว่าๆนั่นนะ นะครับกลุ่มคนพวกนี้ก็จะแต่งตัวสีขาวมีผ้าคลุมแล้วก็ไปตามล่าเหมือนคล้ายๆลัทธิแม่มดแต่ไม่ฮะพวกนี้จะทำร้ายพวกผิวสีพวกคนยิวพวกคนคนพวกผิวดำ นะครับไปทรมานเขาไปข่มขืนเขาไปฆ่าเขา ซึ่ง เหตุการณ์แบบนี้มันทำให้เราเห็นได้ว่า ในยุคปัจจุบันมันไม่มันมันมันมีการต่อต้าน รณรงค์เรื่องของการเหยียดสีผิว นะครับงั้นเวลาเกิดเรื่องแบบนี้ที่ไรก็จะมีการรวมตัวของคนเชื้อชาติต่างๆกันที่ออกมาปกป้องซึ่งกันและกันและแสดงอุดมการณ์เดียวกันนะครับก็นับว่าเราพอที่จะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้น กว้างขวางขึ้นแม้แต่ใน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  ในกีฬาฟุตบอลเองก็ตาม ก่อนเตะเขาจะคุกเข่า เหมือนกับที่ตำรวจในมินนิโซตา คุกเข่ากันเพื่อขอโทษ นะครับงั้นภาพนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ในเชิงที่ขอโทษแล้วก็ ให้เกียรติ แล้วก็รณรงค์ต่อต้านการเหยียดสีผิวนี่คือ Black Lives Matter ครับตอนนี้ผมจะโยงเข้ามากับเรื่องนกพิราบยังไง เชื่อไหม คนเลี้ยงนกพิราบนี่ มีการชอบสีนก แล้วไม่ชอบสีนกเหมือนกันนะบางทีถึงกับรังเกียจก็มีนะ ตอนในไวท์ฟรานซิสผมได้ ถ้วยพระราชทานนกมันสีขาว ก็มี มีคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องชายของประธานจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าแม่งถ้าเป็นนกบ้านเขาสีแบบเนี้ยไปไกลๆเลยมันเหมือนพวกนกวัด นะเขาไม่ชอบ สีแบบนี้เขาไม่ชอบแม่งเหมือนพวกนกวัดผมก็เฉยๆบางคน ชอบสีขาวๆแบบเนี้ยเหมือนพี่บุญธรรมชอบมาก สีมิลลี่ขาวๆแกชอบมากผมก็เข้าใจความชอบแต่แกก็ไม่ได้รังเกียจสีอื่นสีเทาสีกะอะไรก็ได้แต่เขาชอบแบบนั้นมากกว่าแต่ไม่ได้แสดงความรังเกียจ ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกเกี่ยวกับวงการ นกหรือว่า นกเนี่ยนกสีอะไรมันก็บินได้มันมีปีกชนะได้เหมือนกัน เหมือนกับเติ้งเสี่ยวผิงบอกแมวสีอะไรก็จับหนูได้ It doesn't matter whatever color is นะ มันไม่ว่าสีอะไรมันก็โอเค ก็พิสูจน์มาแล้ว สีกระอย่างโกวิทก็ชนะที่หนึ่งพระราชทานแม่สาย สีเทาอย่างทศพงศ์ หรือว่าสารพีก็ชนะที่หนึ่งพระราชทานพะเยาและที่หนึ่งพระราชทานเชียงราย นะครับ สีขาวไวท์ฟรังซิสก็ชนะที่หนึ่งพระราชทานเชียงรายเหมือนกัน นะครับสีมิลลี่ของผมไอ้มิสเชียงรายก็ชนะที่หนึ่งพระราชทานเชียงเชียงใหม่เชียงใหม่มิสเชียงใหม่ ก็พระราชทานเชียงใหม่เหมือนกัน ดังนั้น สีนกสีอะไรก็ได้ ขอให้มันมีนกที่ดี ขอให้มันสภาพที่สมบูรณ์ มีผลงานที่ดีมีโอกาสชนะเหมือนกันหมดครับไม่ว่าจะสีอะไรขอบคุณครับ
When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on with In your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone.